สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะบาวก็อยู่ภายในบรรยากาศงานประกวดนะคะ บอนสีเนาะ ตอนนี้ก็มีนะคะ ไม้เริ่มทยอยเข้าสู่สนามแล้วนะคะ ทุกคนมีไม้เริ่มทยอยเข้าสู่สนามแล้วนะคะ โอ้โห มาดูกันเลยว่ามีไม้เยอะขนาดไหนทุกคนดูนะคะ ไม้ที่ส่งเข้าประกวดเยอะมากๆ
ด้านนี้ สี่สิบสอง อยู่ด้านนี้นะคะ
โซนตรงนี้นะคะจะเป็น Sunset Sky ทั้งแถวเลยนะคะ
แถวนี้คือแถวที่เริ่มต้นที่
ทุกคนประเภท ประเภท Sunset Sky นะคะไม้เยอะมากนะคะแล้วก็
สี่ สิบเอ็ด และแถวนี้คือแถวที่เริ่มต้นที่หนึ่งนะคะ
ตรงนู้นก็จะเป็นรัศมีจันทร์นะคะ
สำหรับประเภทไม่ค้ำใบ
สวยมากดูไม้เยอะมากเดี๋ยวจะพาไปดูดารานพรัตน์ฝั่งนู้นนะคะ
พี่พี่ส่งไม้มาเลยค่ะ เริ่มจากแถวนี้คือ หนึ่งยาว
อันนี้จะเป็นดารานพรัตน์ล้วนๆเลยนะคะ ทุกคนมีไม้ส่งเข้าประกวดเยอะมาก เพียบเลยนะคะ โอ้โห ยาวไปถึงนู่นนะ มีสองแถวด้วยนะคะ ตรงนี้ดารานพรัตน์ เขาก็จะรวมประเภทดารานพรัตน์นี่มีทั้งดาราแผงนะคะ เลกาซี่นะคะ แล้วก็ดาราหน้าต่างๆนะคะเข้ามาประกวดในประเภทดารานพรัตน์เลยนะคะ ตรงนี้คือไม้เขาเยอะมากๆนะคะ
ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการ
ความสูงไม่เกินห้านิ้วครับ
ตรวจความเรียบร้อย
เลกาซี่ตรงนี้สวยมาก
ไปได้หมายเลขสามห้า
ยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะคะ
อ่ะสี่สิบเอ็ดค่ะ
ตรงนู้นเลย
ไม่ค้ำใบสี่สิบเอ็ดมาค่ะ
โอ้โห
หน้าสุดเลยนะคะ
นี่นะคะ ดารานพรัตน์นี่หน้าแผง
แถวสุดท้ายริมสุดด้านนี้จะเป็นการเรียงจาก
อันนี้ก็จะเป็นหน้าแผงๆนะคะ ทุกคน
สี่สิบเอ็ด ยาวไปจนถึง เจ็ดสิบเก้า นะคะพี่ๆปลดพันธนาการออกให้ด้วยนะคะสี่สิบเอ็ดอยู่ไหนเอ่ย
แล้วก็จะยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะ โอ้โห เยอะมากจริงๆนะคะบอกเลยว่างานนี้ถือว่าเป็นงานใหญ่
ด่างป้ายไม่ค้ำใบ
ส่งท้ายปีอีกงานหนึ่งเลยนะคะ
ความสูงไม่เกินห้านิ้ว
นี่ ดูดารานพรัตน์ต้นนี้นะคะ โอ้ สวยมากนะคะ สวยทุกต้นเลย ลำบากใจแทนคณะกรรมการสุดๆเลยนะคะ วันนี้ แล้วแบบ ตรงนี้น่าจะมีน่าจะเป็นร้อยต้นนะคะ ที่ส่งเข้าประกวดดารานพรัตน์ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าที่ส่งเข้าประกวดทั้งหมดมีกี่ต้นนะคะ ทุกคนเยอะจริงๆนะถือว่า
สี่สิบเอ็ดค่ะด่างป้ายความสูงไม่เกินห้านิ้วแบบไม่ค้ำใบมาด้านหน้าสุดเลยนะคะ
ถือว่าเยอะจริง ดูต้นนี้สวยมากนะคะ
แถวริมสุดจะนับจาก สี่สิบเอ็ด ยาวไปถึง เจ็ดสิบเก้า ค่ะวันนี้มา
โอ้โห
เจ็ดสิบเก้า ต้นสำหรับในรายการด่างป้ายความสูงไม่เกินห้านิ้ว โอ้โห วันนี้ต้องบอกว่า สั่นสะเทือนวงการการประกวดบอนสีและก็โดยเฉพาะคณะผู้จัดงานการประกวดครั้งนี้นะคะหรือว่าจะเป็นทางด้านของผู้ที่เข้าประกวดเป็นหน้าใหม่เป็นมือสมัครเล่นแล้วอาจจะเป็นการลงสนามครั้งแรกนะคะมาเข้าประกวดเยอะมากๆนะคะวันนี้ก็เลยอาจจะทำให้เกิดความล่าช้าในขั้นตอนของการลงทะเบียนต้องขออภัยนะคะแต่อย่างไรก็ดีค่ะอย่าเพิ่งไปไหนด้วยเพราะเดี๋ยวทุกคนที่ได้ส่งชื่อม ในกล่องรับชิ้นส่วนนะคะซึ่งตอนนี้รวบรวมแล้วประมาณสองคันรถ ทุกคนด้านหน้าเลยค่ะ ขอขอภาพขอเก็บภาพหน่อยนะคะพี่ๆจ๋าพี่ๆคนรักบอนสีทุกคนขอเชิญมาด้านหน้าที่เจนนี่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะเชิญค่ะขอความร่วมมือหน่อยนะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวเชิญมาด้านหน้าเดี๋ยวเราจะขอถ่ายภาพเก็บความประทับใจในงานประกวดครั้งนี้แล้วเราจะเป็นภาพถ่ายที่เก็บบรรยากาศที่ทุกคนเป็นของรถยนต์ที่ใช้ในการขับเคลื่อนนั่นก็คือ เออสายพาน <laughs> ไม่รู้ตัวอีกชื่ออะไรอ่ะ
ตอนนี้นะคะไม้
กีอ่ะ
ที่ส่งเข้าไปประกวดนะคะ
พวงมาลัย
ก็ลงสนามกันครบหมดเรียบร้อยนะคะ
ล้อค่ะพี่ สวนลมดำ
นี่นะคะ
สละสิทธิ์นะครับแบบนี้ต้องสละสิทธิ์
ไม้ที่ส่งเข้าประกวดนะคะก็
เราบอกให้ตีตรงกลางสั่งตลก
ลงสนามไปครบหมดเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้จะเห็นได้ว่ามีไม้ส่งเข้าประกวด
ทำไมอ่ะ เออเออ
เยอะมากๆนะคะจำนวน
เดี๋ยว
เจ็ดร้อยเก้าต้นกันเลยทีเดียวนะคะในวันนี้นะคะถือว่า
นี่คือส่งคนสุดท้ายแต่เขาเขาทำการกวนก่อนนะ
เยอะมากๆแล้วถือว่าทุบสถิติการประกวดมาเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับงานประกวด
กวนก่อนนะอันนี้เดี๋ยวโทษนะคะ ขอตรวจสอบนิดนึงเบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรคะ
ไม้ด่างป้ายในวันนี้นะคะโอ้โหมีไม้ส่งเข้าประกวดเยอะมากๆนะคะ
เออ
แล้วก็ประเภทดารานพรัตน์นะคะ เฉพาะประเภทดาราประเภทเดียว
อันนี้มีครบ
ปาเข้าไป เก้าสิบกว่าต้นนะคะทุกคนไม้ส่งเข้าประกวด
อันนี้มีครบถามหน่อยส่งกี่ใบ
เก้าสิบ กว่าต้นนะคะ ถือว่าเยอะมากๆนะคะ
ก็แปลว่าสามสิบเอ็ดใบสามสิบเอ็ดต้นนั่นเอง
แล้วก็จะมีประเภท Sunset Sky นะคะยาวเลยนะคะ
ว่าแต่จะสละรางวัลนี้ให้ใครคะ
ตอนนี้ก็อยู่ในบรรยากาศการ ประกาศรางวัลนะคะ การประกาศรางวัลเนาะ
ให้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 ผู้เข้าร่วมงานเขาดูเหรอว่าจะเอาไว้เอง
ระหว่างที่รอคณะกรรมการตัดสินไม้นะคะก็
ไม่ค่อยกดดันเลยเนาะ
บนเวทีก็จะมีการประกาศรางวัลด้วยนะคะ โอ้โห ไม้เยอะมากนะคะ
ให้ให้ตอบอีกทีรับเองส่วนเอาไปให้ใครหลังไมค์ว่ากันอีกที
แล้วมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ
โอเคค่ะลุ้นเยอะนะคะอันนี้คือไลฟ์สดผ่านช่องทางไหนคะ <laughs> ยิ่งส่งเยอะยิ่งมีสิทธิ์เยอะนะคะ ใครดีคะ พี่ปอเหรอคะอาจารย์ปอ อาจารย์ปอค่ะจับมาห้าชื่อเลยไหมหรือยังไง อ่าทีละใบทีละใบส่งให้เจนนี่ทีละใบค่ะ ถึงสิบนะพี่ สองค่ะ สามค่ะ สี่ค่ะ นะคะเหมาะกับอากาศตอนนี้มากเลยเพราะว่าแบบอากาศเย็นนะคะท่านแรกค่ะเฮ้ย คนนี้ที่เขาบอกว่าให้เจนนี่ประกาศชื่อเขาหน่อยเขาอยากให้ทีวี พัด พงษ์ อาจารย์ปอ อาจารย์ปอ
ใช่ ฝั่งนี้สีจะสดใสมากนะคะ จะเห็นว่าโหไม้แต่ละต้นนี้สีสันแบบ
ต่อไปค่ะพี
สวยสดใส
เจ การ์เด้
ยิ่งประเภทแบบไม่ค้ำใบนี้สวยมากใช่
นพีเจการ์เด้นค่ะ
สวยมากนะทุกคน
แข็งแรงทุกต้น
แข็งแรงทุกต้นนะคะ
โหต้นไหนจะได้รางวัลกับ
ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่แลนๆนะ
พอพีเจการ์เด้นค่ะแล้วก็บ้านเฉิดบ้าน
คิดว่ากรรมการต้องมีปวดหัว
ดี
เฉิดส่วนบ้านเฉิดหนึ่ง สอง
ค่ะเรามาดูไม้ที่ส่งเข้าประกวดนะคะ แต่ละต้น โอ้โห สวยเกินคำบรรยายจริง
เดี๋ยวหันไปดูผ้าห่มมีเป็นสิบเลยค่ะ
ๆ นี่นะคะ แต่ละต้นเนาะสวยมาก เป็นประเภทที่ไม่ค้ำใบนะ
เดี๋ยวขอถือรางวัลทั้งห้าท่านเลยนะ
สวยมากนะคะ
บ้านเฉิดหรือเปล่าคะ
ด้านในก็จะเป็นประเภทแบบห้านิ้วแบบค้ำใบนะคะ โอ้โห ไม้วันนี้ส่งเข้าประกวดมาแบบแน่นๆนะ เยอะมากจริงๆนะคะ เจ็ดร้อยกว่าต้นนะคะ ทุกคนไม้ที่ส่งเข้าประกวดในวันนี้ถือว่าเยอะมากๆ
อ่า ข้างบนเวทีมันอากาศไม่ค่อยถ่ายเท
ส่งเข้าประกวดเจ็ดร้อยกว่าต้นนะคะ เฉพาะประเภทดารานพรัตน์อย่างเดียวนะคะ เก้าสิบกว่าต้นนะคะ ทุกคนถือว่าเยอะมากจริงๆนะคะ แล้วก็โดยรวมทั้งหมดนะคะ รวมกันที่ส่งเข้าประกวดทุกต้น เจ็ดร้อยเก้าสิบต้น
ถ้าได้ทีวีนี่ไม่น่าจะสละสิทธิ์ใช่ไหม
นะคะ โอ้โห
หรือทันหรือทัน
แล้วก็รางวัลจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ คือถ้วยรางวัลเยอะมากๆนะคะ
จะว่าเสียดายมันก็เสียดายเนาะ
แล้วก็มีของรางวัลปลอบใจเป็นผ้านวมโทรทัศน์พัดลม
ผ้าห่มเลยนะ อ่ะอีกหนึ่งรางวัลค่ะคุณพรเพ็ญสีมิ่งน้อ
เยอะมากนะคะ เยอะมากๆนะคะ
ยบ้านสี
ดูนะคะ
จะได้แบบว่าเห็นกันใกล้ๆนะคะว่า
อันนี้เป็นลูกไม้นะ
เราจับรางวัลนั้น
คือลูกไม้สวยมากอ่ะ
ในมือมีอุปกรณ์อะไรหรือเปล่า
ต้นนี้ก็สวย
มีอุปกรณ์อะไรหรือเปล่าติดตั้งอุปกรณ์อะไรหรือเปล่า
เทพสุธาเต็มฟอร์มจะเป็นแบบนี้นะ ทุกคนสวยมาก สีสวยนะคะเทพสุธา
ฝั่งนี้ตั้งแคมปิ้งกันแล้วเรียบร้อยนะคะ
นะคะ
อ่ะจัดมาค่ะจัดมาค่ะ จัด
นี่ปราสาทเพชรต้นนี้ก็สวยนะทุกคน ปราสาทเพชรเขาจะเป็นไม้ป้ายที่สวยมากเลยนะ
พี่โต้งอยู่ไหนคะหัวหน้าแก๊งของมา
เป็นไม้แบบแข็งแรงนะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ไปดูต้นนี้กัน
จริงๆรายนามผู้สนับสนุนนี่ยาวมากนะคะต้องขอบคุณเลยและนี่ก็คือหนึ่งในนั้นนะคะวันนี้จะมามอบโชคนะคะ
ต้นนี้สวยมาก สวยมากนะคะไม้ต้นนี้จะเป็นแบบ อือหือฟอร์มน่ารักอ่ะ ป้ายสวย
เตาปิ้งย่างอเนกประสงค์
จะเป็นแบบนี้นะคะ
นะคะให้ไปแต่กล่องนะคะข้างในเสร็จโจรเรียบร้อยแล้ว
มณีล้อมเพชร
อ๋อ ฮะ
สวยๆทั้งนั้น
อ๋อตอนนี้ดารานพรัตน์นะคะ
อันนี้เป็นทองตะนาวสีนะ
และผู้โชคดีที่ได้รางวัลค่ะเครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นแรกนะคะต้องบอกว่าเป็นชิ้นที่สองสินะเพราะอันแรกแจกไปแล้วเป็นทีวี เฮ้ย ขออนุญาตแกะลายมือนิดนึงเครื่องที่ได้แก่คุณกุ๊กธนพรมนศรีไมเอสพี
สวยทุกต้นเลยนะ
อยู่ไหมอยู่ไหมยกมือหน่อยหนึ่ง สอง สาม โอ้ยทำไมคนสี พัดพงบอลสี โอ้ เก่งจริงๆแล้วก็จับซ่อมอาจารย์ปอนั่นแหละค่ะมิวสิกดีมาก จับซ่อมอาจารย์ปอนะคะอาจารย์ปอสลัดสิทธิ์อีกแล้ว อ๋อ เรานับเร็วนะเออ เรานับเลขเร็วนะคะ นะทุกคนเอาออกมาทั้งหมดแต่มีสิทธิ์ที่จะได้ชื่อตัวเองซ้ำเพราะว่า เนี่ยอย่างตรงเนี้ยส่งกันมาทีสี่สิบห้าสิบต้นนะคะ อ้อมมาหน่อยได้ไหมคะอ้อมมาเนาะเออจะจะได้เห็นแอเรีย จับเสร็จก็ถ่ายรูปมอบรางวัลให้กับผู้โชคดีเลยพัดพงไปไหนจ้านับหนึ่งพัดพงบอลสี่อ๋อ อีกหนึ่งรางวัล
นี่นะคะ ประเภทดารานพรัตน์ก็กรรมการทำการตัดสินเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งหมด
อ่ะรางวัลต่อไปนะคะขอเชิญพี่กุ้งค่ะพี่กุ้งค่ะ
ทั้งหมดนะคะสิบรางวัลนะคะสิบรางวัล
สวน พี่ภูผากับน้องพีมขอเชิญเป็นตัวแทนในการ
สิบต้นได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนดูแต่ละต้นนะคะ
จับรางวัลทั้งหมดสามรางวัลนะคะโดยรางวัลแรกขอเป็น ชุดผ้าห่มโตโต้และก็
ดูดารานพรัตน์รางวัลที่หนึ่งต้นนี้
ได้ครั้งแรกด้วย แล้วก็คือคาดหวังรางวัลอะไรไหมวันนี้
ดูใบเบี้ยแบบเขาเลี้ยงได้ใบดกมากเลยทุกคนสวยมากนะคะ อันนี้เขาได้รางวัลที่หนึ่งนะ
อ๋อ เน้นเข้าร่วมเน้นเข้าร่วมแต่ได้รางวัลนี้ไปสละสิทธิ์ไหมคะ
อันดับที่หนึ่ง ต้นนี้ก็อันดับที่สองนะคะ
เอาไม่ ตอบไปด้วย
อันดับสอง
ขอบคุณค่ะ
ดูนะคะ ใบเบี้ยโอ้โหเลี้ยงได้ดกมากทุกคนดู สมรางวัลจริงๆนะคะดูสวยมาก
ค่ะเดี๋ยวรบกวนจับรางวัลเพิ่มเติมอีกสี่รางวัลนะคะเป็นรางวัลแก้วเยติค่ะ
นี่ ต้นที่สามนะคะเป็นเลกาซี่
ท่านธรรมนันท์จับต่อเลยนะคะสี่รางวัลส่งมอบให้เจนนี่ต่อได้เลยค่ะเดี๋ยวจะประกาศรายชื่อแล้วมารับรางวัลพร้อมกันทีเดียวได้เลยนะคะ แคนดี้บอยคาราเบียนค่ะ เชิญทั้งสี่ท่านนะคะ ใครมาก่อนก็ เชิญได้เลยนะคะโอ้โห พี่ส่งกี่ใบคะ
อันนี้ประเภท Sunset Sky นะคะ
ส่งกี่ใบคะ
ต้นนี้นะคะเป็นชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะคะ ประเภท Sunset Sky นะคะ โอ้โห สวยงาม ดูสีความป้ายความด่างของเขานะคะทุกคน แล้วให้ดูฟอร์มใบเขานะคะ สวยงามแข็งแรงนะคะ อันนี้ก็คู่ควรมากนะคะ ชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะคะ มาดูนะคะ อันนี้คือชนะเลิศอันดับที่หนึ่งประเภท รัศมีจันทร์นะคะ ทุกคนนี่เป็นต้นนี้เลยนะคะ ชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะคะ รัศมีจันทร์ให้ดูความสวยงามของน้องนะคะ อันดับที่หนึ่ง น้องสวยงามแบบนี้นะคะ สวยสุดๆนะคะ รัศมีจันทร์ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูประเภทใบกาบด่างป้ายนะคะ ที่ได้อันดับที่หนึ่งเป็นต้นนี้นะคะ ทุกคนสวยมาก อันดับที่หนึ่งดูนะคะ ความงามกาบสวยมากๆ อันดับที่สองจะเป็นต้นนี้นะคะ ทวิภพนะคะ โอ้โห เลี้ยงยังไงได้สวยขนาดนี้ทุกคน ทวิภพนะคะ กัดสีมาสวยมาก ทวิภพความสวยๆต้องเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน จะเป็นคล้ายๆแบบขนนก อันดับที่สามเป็นต้นนี้นะคะ อันดับที่สามเทพอัปสรานะคะ อันดับที่สี่ทวิภพอีกแล้ว ทุกคน ประเภทบอนกาบด่างป้ายนะคะ สวยจริง ต้นนี้นะคะ อันดับที่ห้า อันนี้ของจริงนะคะ เป็นลูกไม้สวยมากนะคะ ลูกไม้สวยมากๆ อันดับที่หกจะเป็นต้นนี้นะคะ อันดับที่หกนะคะ โอ้โห สวยมากๆ อันดับที่เจ็ดนี่นะคะ ต้นนี้เป็นราศีเมษนะคะ อันดับที่เจ็ดราศีเมษนะคะ อันดับที่แปดนะคะ นี่เทพอัปสรา โอ้โห สวยจริง อันดับที่เก้ามาอีกแล้วนะคะ ทุกคน ทวิภพนะคะ ใครยังไม่มีเนี่ยต้องรีบไปหาเก็บมาเลี้ยงเลยนะ เขาเลี้ยงได้สวยมากเนี่ย พอเวลาเต็มฟอร์มเขาจะสวยแบบนี้ กัดสีได้สวยมาก ฟอร์มดีมากๆนะคะ ทวิภพ นี่ อันดับที่สิบเป็นต้นนี้นะคะ เทพพสุธานะคะ ไม้เขียวเหลืองเนาะ สวยมากนะคะ จบไปนะคะสำหรับประเภทบอนกาบด่างป้ายนะคะ
มาดูประเภทใบกลมด่างป้ายกันบ้างนะคะ ทุกคนนี่นะคะ รางวัลที่หนึ่งนะคะ ได้แก่ลูกไม้ต้นนี้เลย สวยมากๆเลยนะคะ โอ้โห ต้นนี้เป็นลูกไม้นะคะ จากสวนน้องก๊อตจินะ ได้รางวัลอันดับหนึ่งไปนะคะ ทุกคน โอ้โห ยินดีกับทางสวนด้วยนะคะ อันดับที่สองคือต้นนี้นะคะ ใบกลมบล็อกเลยทุกคน สวยมาก ไล่ไปเรื่อยๆเลยนะคะ อันนี้อันดับที่สาม สวยทุกต้นเลยนะคะ นี่อันดับที่สี่เป็นหยกจักรพรรดิต้นนี้นะคะ เป็นหยกจักรพรรดิแผงนะคะ ด่างเหลืองค่ะทุกคนไล่ไปเลยนะคะ ความสวยนะคะ อันดับที่ห้าต้นนี้นะคะ สำหรับประเภทใบกลมด่างป้ายนะคะ อันดับที่หกต้นนี้นะคะ โอ้โห สวยงามมาก นี่นะคะ อันดับที่เจ็ดต้นนี้นะคะ สีแบบ ละมุนละไมมากทุกคน ขอแสดงความยินดีกับทุกสวนที่ได้รับรางวัลด้วยนะคะ ต้นนี้ก็สวยนะคะ อันดับที่แปดนะคะ โอ้โห ต้นนี้ใหญ่อลังการงานสร้าง ใบใหญ่บึ้มเลยนะคะ ประเภทใบกลมด่างป้ายอันดับที่เก้านะคะ แล้วก็ต้นสุดท้ายนะคะ อันดับที่สิบ ต้นนี้นะคะ สวยงาม มาดูนะคะ ประเภท ใบยาวด่างป้ายบ้างนะคะ นี่เลยนะคะ อันดับที่หนึ่งมาอีกแล้วนะคะ ทุกคน ต้นนี้นะคะ คุ้นหน้าคุ้นตากันดีน้องมีชื่อว่าเหนือดวงนะคะ ต้นนี้ได้รางวัลที่หนึ่งอีกแล้วนะคะ ประเภทใบยาวด่างป้ายนะคะ ไล่ไปเลยนะคะ อันดับที่สองต้นนี้นะคะ สวยมากๆนะคะ นี่อันดับที่สามนะคะ อันดับที่สี่นะคะ ไล่กันไปเลยเนาะ สวยๆทุกต้นเลยนะคะ โอ้โห อมรรัตนโกสินทร์ต้นนี้ได้อันดับที่ห้านะคะ นี่นะคะ ต้นนี้ก็สวยนะคะ ได้อันดับที่หกนะคะ ประเภทใบยาวด่างป้ายนะคะ อันดับที่เจ็ดนะคะ เหนือดวงนะคะ นี่สวยๆทุกต้นเลยนะคะ ผลรางวัลออกมาแล้วนะคะ ก็เป็นที่ ชื่นชอบและเข้าตากรรมการนะคะ นี่ต้นสุดท้ายของประเภทใบยาวด่างป้ายนะคะ อันนี้สวยมากเหมือนกันนะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่า คริสตัลพาเลซ หรือว่าปราสาทเรือนแก้วนั่นเองนะคะ มาดูประเภทใบไทยด่างป้ายกันบ้างนะคะ ตรงนี้อันดับที่หนึ่งมาแล้วนะคะ ทุกคนให้ดูหน้าตา รางวัลที่หนึ่งนะคะ สำหรับประเภทใบไทยด่างป้ายนะคะ ต้นนี้สวยงามมากๆนะคะ อันดับที่สองต้นนี้น้องมีชื่อว่าทองสยามนะคะ ใบไทยด่างป้ายนะคะ สวยมากเลยทุกคน อันดับที่สามคือต้นนี้เลยนะคะ ต้นนี้ก็เป็นไม้ใหม่อีกต้นหนึ่งนะคะ ที่น่าติดตามมากๆ นี่นะคะ อันดับที่สี่นะคะ ไล่เรียงกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ อันดับที่ห้าจะเป็นปีศาจแดงนะคะ ใบไทยด่างป้ายสวยงามนะคะ อันดับที่หกคือสวงอีสานนะคะ มาแล้วนะคะ สีสันสดใสสวยงามมากๆ อันดับที่เจ็ดต้นนี้นะคะ บางต้นเบาก็อาจจะไม่ได้บอกชื่อนะคะ เพราะว่า อ่า บางครั้งก็อ่านป้ายไม่เห็นนะคะ มองไม่เห็นป้ายนะคะ สวยงามทุกต้นนะคะ มาแล้วอันดับที่แปดนะคะ สำหรับประเภทใบไทยด่างป้ายนะคะ นี่อันดับที่เก้านะคะ ไล่ตามกันมาเลย สวยงามสดใสจริงๆนะคะ อันดับที่สิบนะคะ คือต้นนี้เลยนะคะ ก็ครบจบไปเรียบร้อยนะคะ สำหรับประเภทใบไทยนะคะ ขอแสดงความยินดีกับทุกๆสวนด้วยนะคะ ที่ได้รับรางวัลเนาะ มาดูประเภทความสูงไม่เกินห้านิ้วแบบค้ำใบนะคะ ทุกคนรางวัลอันดับหนึ่งนะคะ คือต้นนี้เลยนะคะ โอ้โห บอกได้เลยว่าสีสันโดดเด่นสวยงามนะคะ ลายเส้นชัดเจนมากนะคะ สำหรับต้นนี้แล้วฟอร์มไม้ สวยงามจริงๆนะคะ อันดับที่สองมาเลยนะคะ ต้นนี้นะคะ น้องมีชื่อว่ามณีรัศมีนะคะ เลี้ยงเต็มๆฟอร์มจะได้สวยแบบนี้ อันดับที่สามนะคะ นี่ มณีล้อมเพชรแผง อันดับที่สี่นะคะ ต้นนี้เลย เกสรภูมิรินทร์นะคะ ต้นนี้ก็เป็นไม้เข้าสนามประกวดเคยได้รับรางวัลมาแล้วหลายสนามเช่นกันนะคะ อันนี้อันดับที่ห้านะคะ ต้นนี้หวานมากนะคะ ตัดความสีเข้มเข้มด้วยเส้นชัดๆเลยนะคะ อันดับที่หกนะคะ อันดับที่เจ็ดจะเป็นมณีล้อมเพชรต้นนี้นะคะ ความสูงแบบไม่เกินห้านิ้วประเภทค้ำใบนะคะ มณีรัศมีมาอีกแล้วนะคะ ทุกคนสวยไหม อันดับที่เก้านะคะ นี่ตามกันมาติดๆนะคะ แล้วก็สุดท้ายอันดับที่สิบนะคะ ทองสยามต้นนี้เลยนะคะ ประเภทความสูงไม่เกินห้านิ้วแบบค้ำใบนะคะ มาดูประเภทความสูงไม่เกินห้านิ้วแบบไม่ค้ำใบด้วยนะคะ ต้นนี้คือ สุดมากจริงๆนะคะ ทองตะนาวสีอันดับที่หนึ่งนะคะ ต้นนี้เลยนะคะ เป็นไม้ใหม่อีกต้นหนึ่งเนาะ มีชื่อว่าทองตะนาวสีนะคะ อันดับที่สองต้นนี้นะคะ สีสันสดใสป้ายแบบเข้มๆเลยนะคะ อันดับที่สามมณีล้อมเพชรนะคะ หน้าแผงต้นนี้ นะคะ สวยงามนะคะ อันดับที่สี่ไล่ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือภาพบรรยากาศในงานประกวดนะคะ ณ วัดหนองพงนกนะคะ อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะ เป็น งานประกวดไม้ด่างป้ายนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ถือว่าเป็นงานใหญ่อีกงานหนึ่งนะคะ ส่งท้ายปีเลยนะคะ มีไม้ส่งเข้าประกวดเยอะมากนะคะ นี่ ครบไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับผลการประกวดในวันนี้เนาะ วันนี้เราก็เก็บภาพบรรยากาศนะคะ สดๆ แล้วก็ภาพบรรยากาศดีๆมาฝากทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปเพียงแค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ